ห้า ปฐมภิกขุสูตรว่าด้วยภิกขุสูตรที่หนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งนั้น ภิกษุหลายรูปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอันเป็นเอกที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมสี่ประการบริบูรณ์ ธรรมสี่ประการที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมเจ็ดประการบริบูรณ์ ธรรมเจ็ดประการที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมสองประการบริบูรณ์มีอยู่หรือ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเป็นเอกที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมสี่ประการบริบูรณ์ ธรรมสี่ประการที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมเจ็ดประการบริบูรณ์ ธรรมเจ็ดประการที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมสองประการบริบูรณ์มีอยู่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอันเป็นเอกที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมสี่ประการบริบูรณ์ ธรรมสี่ประการที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมเจ็ดประการบริบูรณ์ ธรรมเจ็ดประการที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมสองประการบริบูรณ์เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันเป็นเอกคืออานาปานสติสมาธิที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้สติปัฏฐานสี่ประการบริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ประการที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้โพชฌงค์เจ็ดประการบริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดประการที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้วิชชาและวิมุตติบริบูรณ์ อานาปานสติสมาธิที่ภิกษุเจริญอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำให้สติปัฏฐานสี่ประการบริบูรณ์ คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดี ภิกษุทั้งหลายโพชฌงค์เจ็ดประการที่ภิกษุเจริญอย่างนี้แล ทำให้มากแล้วอย่างนี้ จึงทำให้วิชชาและวิมุตติบริบูรณ์ ปฐมภิกขุสูตรที่ห้าจบ